สำหรับเราสำหรับฝรั่งภาษาไทยแปลกที่สุด
<laughs> ใช่
หลายสระ
หลายสระมาก
ทำไมต้องมีโซโซโซเสื้อโซนี้โซนั้นโซนี้เท่านั้นทำไมต้องมีหลายอย่างอันเดียวก็พอ
นั่นแหละ ผมไม่รู้
ในเยอรมันมี26
มีสระแบบมีวรรณยุกต์แบบกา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 
ใช่ครับ
<laughs> ยากไหม
ยากกรรมนี่ทำไมรอเรือรอเรือคืออะสระอะกรรม
ไม่รู้
มันก็แปลกเพราะว่า
จริงๆต้องกออัมกำ like that
เออใช่ครับ
I don't know man
ถ้าเห็นอันนี้ผมก็ออกว่าอ่านแบบกรม
ครึม
กรมกรมเวลาอ่านถนน
กับ
อะไรนี่ทอทหารโนนูโนนูทัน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 แปลว่าอะไร ในช่องผม
อืม
สอนภาษาไทยให้คนเยอรมัน หรือคนออสเตรียกับคนสวิตเซอร์แลนด์เขาก็พูดภาษาเยอรมันเหมือนกัน
อืม คนออสเตรียครับผม ครับผม
แล้วก็บางครั้งก็สอนภาษาเยอรมันให้คนไทยนะครับ
อ่าสองอย่างเลย
ครับผม แล้วก็ผมทุกที่ผมบอกว่าถ้าอยากรู้อะไรถึงประเทศเยอรมัน หรือประเทศไทยทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ถามได้เลย อ
ครับผืม
มแล้วปกติมีคนเยอรมันเยอะไหมครับพี่ที่รู้สึกว่าอยากเรียนภาษาไทยอะไรเงี้ยผ่านเขาเรียกประสบการณ์พี่
ไม่เท่าไหร่ครับผู้ติดตามส่วนใหญ่เป็นคนไทย
อืม อ่า
เขาอยากจะเห็นคนแปลกๆพูดภาษาไทย
โอเค อ่านั่นเองแบบนั้นนั่นเอง
แต่คนเยอรมันก็มีประมาณ20 25คนที่อยากจะเรียนภาษาไทยกับผม
อื
เพราะว่า
มครับผมอยากมาไทยอะไรก็ว่าไป
ผมจะเปิดคอร์สให้เขา ผมจะทำคอร์สให้เขา
อ่า เยี่ยมเลย
ผมเริ่มแล้วแต่มันก็งานเยอะ
งานเยอะงานเยอะ
ทำคนเดียวก็ยังไม่เสร็จแต่
เข้าใจครับเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
พี่นานะครับ
ปีหน้า
น้องสอนอะไรครับ
จริงๆผมก็ทำคอร์สสอนภาษาอังกฤษให้คนไทยเหมือนกัน
อ่า
กับเพื่อนผมนะไม่ได้ผมคนเดียวเพราะว่าภาษาอังกฤษผมยังไม่ได้ดีเก่งมากแต่ว่าเพื่อนผมเป็น
ครับ
native speaker ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยแบบทำคอร์สด้วยกัน
ครับผม
ใช่สอนให้คนไทยถ้าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษ
ครับ
อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าก็ไม่ได้
ครับ
success อะไรมากครับ
อืม
เสร็จหมดแล้ว
ครับ
ขายแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
ใช่บนเว็บไซต์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้โปรโมทมาก
ครับ
มันต้องใช้เงินโปรโมทนิดหน่อยถึงจะขายมันยากเพราะว่าในนี้ในประเทศไทยมันมีครูที่สอนภาษาอังกฤษที่เก่งกว่าผมเยอะที่เขาแบบทำแบบ
อืม อ่า
professional กว่า
คนไทยหรือ
คนไทยคนไทยอะไรแบบเนี้ยผมไม่แข่งกับเขาไม่ได้
อ่า
<laughs> ผมก็จะแบบโอเคแค่เฉพาะแบบ
อ่า
small group of people ที่เขา follow เราอะไรแบบนี้ใช่
ที่ผมก็คิดว่าคนที่อยากเรียนภาษาถ้าครูเป็นคนที่พูดไม่สนุกหรือ
ใช่ ก็จะน่าเบื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าทำแบบสนุกสนุกมันก็ดีกว่าเพราะว่า
ใช่คนจะอยากเรียนเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าผมก็เคยเห็นครูสอนภาษาไทยในอินเทอร์เน็ต
ครับ
มีคนหนึ่งผมเขาดูใจดีผมว่าโอ้เขาดีเลยมีคนอื่นเวลาเขาพูดผมไม่อยากจะฟังเลยเพราะว่าไม่ชอบเสียงของเขา
ครับ เออเข้าใจได้ <laughs> โอเค
นะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับสำหรับเราสำหรับฝรั่งภาษาไทยแปลกที่สุด
<laughs> ใช่
หลายสระ
หลายสระมาก
ทำไมต้องมีโซโซโซเสื้อโซนี้โซนั้นโซนี้เท่านั้นทำไมต้องมีหลายอย่างอันเดียวก็พอ
นั่นแหละผม ไม่รู้
ในเยอรมันมี26
มีสระแบบมีวรรณยุกต์แบบกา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 
ใช่ครับ
<laughs> ยากไหม
ยากก็ยากสำหรับผมเพราะว่าเวลาผมเริ่มเรียนภาษาไทยไม่